มือจับหัว มือจับหู มือจับไหล่ มือจับเอว ปรบมือหนึ่งครั้ง มือจับหัว มือจับหู มือจับไหล่ มือจับเอว ปรบมือห้าครั้ง มือจับหัว มือจับหู มือจับไหล่ มือวางไว้บนโต๊ะ ให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดแถวตรง แถวแถวแถว แถวแถวแถว ตรงตรงตรง ตรงตรงตรง อ่ะ ผู้หญิงไปได้ครับ